สวัสดีครับเพื่อนนักลงทุนครับเพื่อนนักลงทุนที่ดูรายการอยู่พร้อมกับเพื่อนนักลงทุนที่ติดปีกนะครับตอนนี้ผลการงานบริษัทจดทะเบียนทั้งหมดออกเรียบร้อยแล้วแล้วเราทำผลการงานรวม กลุ่มอุตสาหกรรมและหุ้นสุดยอดไว้ให้สำหรับเพื่อนนักลงทุนที่ดู YouTube อยู่นะครับถ้าใครต้องการก็ taod@yahoo.com นะครับใช้ taowd@yahoo.com ก็จะเป็นเรียนให้ทราบก่อนว่ากลุ่มอุตสาหกรรมที่มีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นและรอบผลการงานนี้ประกอบด้วยกลุ่มอุตสาหกรรมอันแรกเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมปิโตรเคมครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่2ที่มีลักษณะการปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงาน กลุ่มอุตสาหกรรมที่3เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมโรงแรมกลุ่มอุตสาหกรรมที่4เป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของโรงพยาบาล กลุ่มอุตสาหกรรมที่5นั้นเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของ transport ครับเป็น5กลุ่มอุตสาหกรรมที่มีลักษณะการเติบโตอย่างต่อเนื่อง5กลุ่มอุตสาหกรรมนี้นะครับถือว่าเป็นกลุ่มไฮไลท์สำหรับการลงทุนแต่กลุ่มอุตสาหกรรมที่ยังไม่ฟื้นนะครับยังไม่ฟื้นประกอบด้วยกลุ่มอุตสาหกรรมเหล็กครับกลุ่มอุตสาหกรรมของ property กลุ่มอุตสาหกรรมแฟชั่นกลุ่มอุตสาหกรรมของ packaging นะครับแล้วก็อีกกลุ่มหนึ่งเป็นกลุ่มอุตสาหกรรมของชิ้นส่วนอิเล็กทรอนิกส์รวมถึง ICT ด้วยนะครับก็เป็น6กลุ่มอุตสาหกรรมนอกนั้น กลุ่มอุตสาหกรรมเป็นลักษณะของการแกว่งตัวได้หมดเลย5กลุ่มอุตสาหกรรมวันนี้ที่บอกในทิศทางที่เติบโตค่อนข้างมากไม่ว่าจะเป็นตัวพาณิชย์ ตัวปิโตรเคม ตัวพลังงานถือว่าเป็นไฮไลท์ของรอบนี้มากที่สุดครับวันนี้เราเลยพาผลการดำเนินงานในกลุ่มนี้มาพร้อมกับตัวหุ้นที่น่าสนใจสำหรับการลงทุนแต่ก่อนที่จะไปตรงนั้น เซ็ตมีการแกว่งอย่างที่เตือนไว้แล้วนะครับว่าช่วงนี้เซ็ตจึงเป็นการแกว่งอยู่รอวันที่ 20-21 ผลการงานว่าขอประทานโทษผลของเฟดออกมาว่าจะขึ้นอัตราดอกเบี้ยหรือไม่ขึ้นอัตราดอกเบี้ยแล้วตลาดคงจะนิ่งเพิ่มมากขึ้นนะครับช่วงนี้ยังเป็นลักษณะการแกว่งตัวเพราะนั้นให้ระมัดระวังไปดูกันว่าเซตนั้นจะมีจุดรับจุดต้านยังไงกับคุณชอครับคุณชอครับ
ครับก็อย่างที่หลายท่านผ่านเหตุการณ์สดๆร้อนมานะครับเพราะว่าตลาดมันผันผวนค่อนข้างมากนะครับแล้วก็เซ็ตก็แกว่งตัวลงค่อนข้างจะรุนแรงเพราะว่ามีแรงขายทั้งต่างชาติและแรงขายของสถาบันและกองทุนเนี่ยมาช่วยกันขายนะครับทำให้เซ็ตเนี่ยปรับตัวลงมาค่อนข้างเยอะเลยเพราะหุ้นใหญ่ๆที่ขึ้นมาเยอะแล้วหรือหุ้นที่ PE สูงๆเนี่ยจะพบเลยครับว่าตกมาอย่างรุนแรงแต่ก็ตามนะครับสิ่งที่เห็นในแง่เทคนิคเองก็จะพบว่ามันตกมาถึงจุดหนึ่งก็ตกมาที่แนวรับทางเทคนิคแล้วมีการเด้งกลับนะครับพูดง่ายๆว่าแนวรับเทคนิครอบนี้ที่มีการเด้งกลับคือรับฐานเดิมในอดีตของเซ็ตนะครับฐานเดิมในอดีตของเซ็ตอยู่ใกล้ๆ 1760 บวกลบนะครับเขาลงมาตรงใกล้ฐานนั้นแล้วก็เด้งกลับภายในวันนั้นเลยนะครับและสุดท้ายเนี่ยก็ยังแกว่งตัวอยู่ในกรอบถ้าดูตามภาพประกอบเห็นว่าแกว่งตัวอยู่ในกรอบของ linear regression ที่เป็นเส้นขนานขาขึ้นอยู่นะครับพูดง่ายๆว่า ถึงมันจะปรับตัวลงเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับทำให้ภาพมันเสียรูปไปในโน้มระยะกลางและยาวนะครับช่วงระยะสั้นอาจจะทำให้ท่านตกใจบ้างแต่ก็ตามนะครับในช่วง อาจจะเดือน2เดือนนี้ท่านต้องระวังนิดนึงนะครับว่าตราบใดที่เซ็ตยังแกว่งอยู่ในกรอบไม่เกิน 1850 บวกลบนะครับคือยอดเดิมนั่นแหละครับที่ชนมาแล้ว2ครั้งไม่ผ่านและยังไม่หลุดใต้ 1760 บวกลบลงมานะครับก็แสดงว่าเซ็ตก็ยังแกว่งอยู่ในกรอบเดิมอยู่พูดง่ายๆว่ายังไปไหนไม่ได้ไกลแล้วก็ยังลงพูดง่ายๆไม่ใช่ขาลงไม่ใช่ขาขึ้นแต่แกว่งค่อนข้างจะกว้างนะครับทำให้ท่านต้องระวังนะครับเวลาเซ็ตขึ้นมาใกล้ๆกับแนวต้าน 1850 บวกลบเนี่ยต้องมาระวังนิดหนึ่งว่าตรงนั้นแนวต้านเป็นแนวต้านใหญ่นะครับที่ถ้ามันมีภาวะ overbought ใกล้แนวต้านนั้นด้วยเนี่ยมันมีการปรับตัวนะครับ แล้วก็แต่นี้ก็ตามนะครับความที่เซ็ตมันผันผวนค่อนข้างจะมากตามภาวะของดาวโจนส์นะครับและน้ำมันโลกทำให้บางทีอาจจะไม่ถึง 1850 ก็ได้อาจจะขึ้นไปถึงแค่ตรงเส้นกลางของกรอบ negation ที่เราอยู่ในภาพประกอบนะครับแถว 18330 บวกลบนี่ก็ต้องระวังแล้วนะครับเพราะว่าถ้าดูจาก stochastic เนี่ยก็ประมาณการก็คือไม่เกินสัปดาห์หน้าเนี่ยถ้ามันขึ้นต่อเนื่องไปคงจะมีภาวะ overbought อีกรอบหนึ่งนะครับภาวะ overbought ระยะสั้นนะครับอาจจะมีการชะลอตัวหรือปรับตัวได้ และจุดสำคัญที่ต้องระวังคือ แนวรับค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันแถว 1,800 จุดนะครับเพื่อว่าถ้ามันแกว่งตัวทิศทางที่ซิกแซกขึ้นเนี่ยมันจะไม่หลุด 1,800 จุดลงมาแต่ถ้าเมื่อไหร่เขาหลุดใต้ 1,800 จุดลงมาคือหลุดค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 วันนั่นหมายความว่าเขาจะมาเล่นกรอบล่างคือว่าจะลงมาหาตรงกรอบไอ้1760 อีกรอบหนึ่งหรือความเป็นได้อาจจะลงมาหาแค่กรอบล่างของ negation ก็คือประมาณ 1777 นะ177 หรือฐานเดิมคือ 1760 นะครับอันนี้เนื่องใจหลุด 1,800 เมื่อไหร่ให้ระวังนะครับ มาดูกลุ่มอุตสาหกรรมกันบ้างนะครับในกลุ่มแรกเนี่ยถ้าเรามาดูกันนะครับกลุ่มที่ 1 เรามาพูดถึงกลุ่มของ ICT ครับกลุ่ม ICT เองนะครับมีสัญญาณ ที่เด่นชัดว่าเริ่มเก่งกว่าเซ็ตขึ้นมาอย่างเห็นได้ชัดเจนนะครับพูดง่ายๆว่าตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วเรามีการเริ่มเก่งกว่าเซ็ตแล้วมีการแกว่งตัวในทางที่จะดีขึ้นนะครับจากการที่ถ้าดูในระยะสั้นเนี่ยฐานเริ่มยกสูงถ้าดูแนวโน้มยาวๆจริงตั้งแต่เดือนธันวาแล้วจะมีสถานการณ์แกว่งขึ้นมาแล้วก็ในช่วงต้นปีมีการปรับตัวลงมาแต่ถ้าดูภาพใหญ่ๆมากๆทั้งภาพท่านจะเห็นว่ามันเป็นภาพคล้ายๆกับท่านอาจจะมองเป็นถ้วยหงายก็ได้นะครับหรือจะมองเป็นภาพใหญ่เป็นหัวกับไหล่หัวกลับก็ได้นะครับกลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับเพราะว่าถ้ามันสามารถขึ้นชนะยอดเดิมไปได้เนี่ยนะครับมันจะขึ้นได้ค่อนข้างจะมากแต่ระยะสั้น ช่วงสัปดาห์นี้ท่านต้องระวังนะครับความที่หุ้นกลุ่มนี้เนี่ยขึ้นค่อนข้างจะมากและตัวกลุ่มเองก็มีสัญญาณ overbought แล้วหุ้นหลายๆตัวในกลุ่มนี้ที่เก่งกว่ากลุ่มหรือขึ้นแรงๆเนี่ยมักจะมีสัญญาณ overbought หรือระยะสั้นเนี่ยมันอยู่ใกล้ยอดเดิมแล้วมี overbought มันอาจจะมีการใกล้จะเสี่ยงปรับตัวระยะสั้นแต่ก็ยังมีโอกาสเป็นแค่ปรับตัวชั่วคราวเพื่อขึ้นต่อนะครับหรือพูดง่ายๆว่าในกลุ่มนี้เนี่ย รอย่อตัวลงมาแล้วค่อยซื้อตรงแนวรับจะดีกว่าครับ
ครับวันนี้นำหุ้นในกลุ่มสื่อสารเนี่ยหรือ ICT นั้นเอาหุ้น2ตัวมาครับ เป็นหุ้นพี่น้องฝาแฝดตัวแรกนั้นเป็นหุ้น ตัวของ Intouch นะครับอีกตัวหนึ่งเป็นตัวของ Advance เพื่อนักทุนดูให้ดีนะครับในแง่ Intouch เนี่ย Slow Sto นั้นอยู่ที่ระดับ 69 ราคาหุ้นไปยืนอยู่ที่ระดับ 58 บาทจากจุด high สูงสุดของตัว Intouch เนี่ยจะไป high สูงสุดอยู่ประมาณ 59 บาท 50 สตางค์มี high หนึ่งคือ 60 บาท 50 สตางค์58 บาทไป 59 บาท 50 ไป 60 บาท 50 ได้แค่ 2 บาทนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเป็นตัว Advance นะครับราคาหุ้นตอนนี้อยู่ที่ 208 บาทแนวต้านในระดับ week เลยนะครับจะมีแนวต้านอยู่อันหนึ่งที่ค่อนข้างสำคัญมากคือไปอยู่ที่ระดับ200ประมาณ240 บาท235 บาทถึง240 บาท เพราะนั้นถ้าเปรียบเทียบระหว่าง Advance กับ Intouch ที่อยู่ ICT Slow Sto ของตัว Advance นั้นอยู่ที่ระดับ 61 ในระดับ week ถ้าเป็นไปได้ถ้าท่านอยากเล่นกรอบเล่นรอบเล่น Intouch ที่กรอบรอบก็คือต้าน 61 บาท 50 สตางค์แล้วขายแล้วกลับมาซื้อใหม่ที่ระดับราคา 56 บาทหรือ 55 บาท แต่ถ้าจะเปลี่ยนไป Advance ท่านจะได้ระดับราคาหุ้นตั้งแต่ 203 บาทจนถึงกว้างรูมไปจนถึง 10% 230 ถึง 235 บาท เพราะนั้นข้อแนะนำผม ซื้อ Advance ขาย Intouch ซื้อ Advance ถือยาวได้ผลตอบแทนมากกว่าในกลุ่ม ICT ครับ
มาดูกลุ่มพลังงานกันบ้างนะครับ กลุ่มพลังงานเองนะครับต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ช่วงที่มันดีนะครับก็คือมันวิ่งตามมันโลกไปขึ้นค่อนข้างจะเร็วรุนแรงจนกระทั่งมันไปชนกรอบบนของตัวเส้นประที่เราเห็นคือเส้นกรอบบนของ Linear Regression นะครับแล้วก็มีสถานการณ์ที่เกิดเพราะ overbought ทั้ง Stochastic และ RSI เลย สุดท้ายมันก็ไม่สามารถจะฝ่า แนวต้านนี้ไปได้ และไม่สามารถจะฝืนเรื่องของ overbought ได้ แล้วมี divergence ด้วยครับยอดราคาสูงขึ้นยอด MACD เตี้ยลงยอด RSI เตี้ยลง สุดท้ายกลุ่มพลังงานก็ปรับตัวอย่างรุนแรงนะครับ อย่างเห็นที่รอบนี้ที่ปรับตัวลงมาเซ็ตปรับตัวรุนแรงเพราะกลุ่มพลังงานเนี่ยลงรุนแรง สังเกตว่ามันลงจากกรอบบนที่มีเพราะ overbought ลงมาจนกระทั่งเกิดสัญญาณ oversold นะครับลงมาที่กรอบล่างของ regression ที่เป็นเส้นประๆด้านล่างเลยนะครับ แล้วหลังจากนั้นก็เริ่มดีดกลับนะครับ และการดีดกลับของกลุ่มนี้ค่าเฉลี่ยได้ดีนะครับ เพราะว่าใช้เวลาอันสั้นเนี่ยสามารถดีดกลับขึ้นมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้น เหนือค่าเฉลี่ยทั้ง10 วัน 25 วันนะครับเพียงว่ากลุ่มนี้ต้องระวังนิดนึงว่าความผันผวนนี่อาจจะเกิดขึ้นได้นะครับ ถ้าอิงกับตัวราคาน้ำมันโลกค่าน้ำมันโลกเนี่ยมีความผันผวนหรือปรับตัวในทางลงเนี่ยทำให้กลุ่มนี้อาจจะมีผลกระทบนะครับ และอีกอย่างหนึ่งก็ว่าระวังลืมบอกนิดนึงว่าในภาพรวมของเซ็ตเนี่ยให้ระวังตัวดาวโจนส์ไว้ด้วยว่าถ้าดาวโจนส์เนี่ยมีการแกว่งตัวมากๆเนี่ย SET Index อาจจะมีการผันผวนคล้ายดาวโจนส์ได้เหมือนกันนะครับ แต่ถ้าดูเพราะปัจจุบันเนี่ยในกลุ่มนี้ถ้ามองเชิงเรื่อง overbought นะครับณตอนนี้มันหาย overbought ไปแล้วถึงแม้จะมีเด้งกลับอยู่หลายวัน แต่ก็ยังมี gap พอสมควรนะครับที่จะขึ้นต่อไปเล่นกรอบบนได้นะครับก็ยังเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างจะน่าสนใจนะครับสำหรับกลุ่มพลังงาน
เอาหุ้นปตท.มาเปรียบเทียบกับหุ้นปูนใหญ่ครับปตท.นั้น slow sto และตอนนี้อยู่ที่ระดับ 49.50 นะครับราคาหุ้นเนี่ยเคยทำ high สูงสุดไว้ 488 บาท ตอนนี้มายืนอยู่ที่ระดับราคา 500 ประมาณ 560 บาท 62 บาท 64 บาท เพราะนั้นตัวปตท.มีเป้าหมายในแง่ของการขึ้นไปทำลายก็คือประมาณใกล้ 600 ถ้าใกล้ 600 split par ก็จะเหลือ 60 บาท ในขณะที่ปูนใหญ่ ราคาหุ้นปรับในทิศทางที่เพิ่มขึ้นมาจากระดับราคา 470 บาท ตอนนี้มายืนอยู่ที่ 505 บาท 505 บาท แนวต้านอยู่ที่ประมาณ 515 บาทถึง 520 บาท ทั้งสองตัวมีแนวต้านอยู่ข้างบน slow sto ใกล้เคียงกัน 57 เท่าในตัวปูนใหญ่ แต่ถ้าพูดถึงในอนาคตพูดถึงกราฟ แนวต้านของตัวปตท.จะมีแนวต้านสำคัญอยู่ที่ระดับ 530 บาท ขอประทานโทษครับปูนใหญ่จะมีแนวต้านอยู่ประมาณ 530 บาท แต่ตัวปตท.ที่ระดับราคา 600 ทำ new high ใหม่เลย แล้วมาอยู่ที่ split แล้วอยู่ที่ 60 บาท ในขณะที่ปูนใหญ่ไม่ได้ split ตัวปูนใหญ่ยังคงยืนอยู่ 500 530 มาสูงสุด แต่ปตท.นั้นพอ split แล้วเหลือ 60 บาท กลับไปที่ 100 บาท ง่ายกว่าเยอะ เพราะนั้นออกจากปูนใหญ่ ในแง่ fundamental ปตท.ดีกว่าปูนใหญ่นะช่วงนี้เป็นเพราะว่าการ turnaround กลับของกลุ่มอุตสาหกรรมพลังงาน ซื้อปตท.ครับยังไงไงก็ต้องซื้อเป็นหุ้นที่ไม่ต้องมีอยู่ในพอร์ต เป็นหุ้นที่ต้องขายหุ้นทุกตัวมาลงอยู่ในปตท.แบ่งขายหุ้นทุกส่วนใหญ่มาฝากความหวังไว้กับตัวปตท.ในอนาคต ซึ่ง ไม่ว่าจะเป็นเชิงปริมาณเชิงคุณภาพปตท.เป็นหุ้นโดดเด่น นั่นเป็นข้อหนึ่ง ข้อที่ 2 ถ้าลูกของตัว PTTOR ของตัวปตท.เข้ามาสู่ตลาดอีกปตท.จะได้ส่วนเหลื่อมของราคาหุ้นที่ปตท.ไปถือไว้ใน OR ด้วยได้กำไรก็จะทำให้ตัวปตท.วิ่งจาก 60 บาท ไป 70 บาทไป 80 บาท ง่ายกว่าตัวของ ปูนใหญ่ที่จะขึ้นไปที่ระดับ 600 บาทครับ เพราะนั้นเลือกปตท.ครับ
กลุ่มถัดมานะครับเรามากลุ่มของพวกปิโตรเคมีกันบ้างนะครับปิโตรเคมีเองนะครับต้องบอกว่าในช่วงของการพักตัวระยะสั้นเนี่ยก็หนีไม่พ้นนะครับถึงแม้เดิมทีเป็นกลุ่มที่เก่งตลาดก็ตามสุดท้ายพอเซ็ตลงเนี่ยมันก็ปรับลงแต่การปรับลงของกลุ่มนี้ค่อนข้างจะดีตรงที่ว่าเขาไม่สร้างจุดต่ำกว่าฐานเดิมนะครับพูดง่ายๆว่าการแกว่งตัวเนี่ยจะเป็นสถานการณ์ที่ว่าเขาลงมาหาแนวรับค่าเฉลี่ย 75 วันนะครับแล้วมีการดีดกลับนะครับแล้วก็วันนี้ก็คือกลับมายืนเหนือค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้นเหมือนเดิมแล้วแต่ถ้าเราลองตีกรอบนะครับเชื่อมยอดกับยอดเชื่อมฐานกับฐานดูจะพบว่า มันมีลักษณะของการที่เกิดยอดที่เตี้ยลงและฐานที่ยกตัวสูงขึ้นเป็นภาพคล้ายรูปสามเหลี่ยมนะครับพูดง่ายๆว่าตัวกลุ่มปิโตรเคมีเนี่ยมันแกว่งในกรอบสามเหลี่ยมพูดง่ายๆว่าในแง่ของการแกว่งตัวเนี่ยสิ่งต้องระวังนะครับคือระวังตอนที่เขาแกว่งขึ้นมาเกิน 1,600 ขึ้นไปมันจะใกล้กรอบบนนะครับกรอบบนแถวอยู่แถว 1615 นะครับระวังตอนขึ้นมาใกล้ 1615 เลย 1615 เนี่ยถ้ามีการ overbought ด้วยระมัดระวังเพราะเป็นกรอบสามเหลี่ยมที่เป็นกรอบเดิมนะครับและทำนองเดียวกันนะครับระมัดระวังนิดนึงถ้าช่วงสั้นเกิดผันผวนถึงระดับที่ว่าหลุดแนวรับค่าเฉลี่ย 10 วัน 25 ลงมาอีกครั้งคือหลุดประมาณ 1540 ครับถ้าหลุด 1540 ลงมาปั๊บเท่ากับว่ามันเลือกทางที่จะลงมาหา 1,500 ต้นๆนี่คือใกล้ๆกับฐานเดิมที่เคยเป็นนะครับหรือลงมาใกล้แนวรับค่าเฉลี่ย 75 วันอีกรอบหนึ่งนะครับ แถวๆ 1,500 บวกลบนะครับ และจุดสำคัญคือว่าในกรณีเขาปรับลงอย่าให้เขาหลุด 1,500 บวกลบมาชัดๆถ้าหลุด 1,500 บวกลบมาชัดนั่นเป็นการหลุดกรอบสามเหลี่ยมด้วยและเป็นการหลุดใต้ค่าเฉลี่ย 75 วันด้วยอันนั้นจะไม่ดีแต่ถ้าเป็นเชิงบวกซึ่งตอนนี้อาจจะไม่ง่ายนัก ให้มันพ้น 1615 ให้ได้ถ้าพ้น 1615 ให้ได้ปั๊บเนี่ยมันมีโอกาสที่จะขึ้นต่ออย่างน้อยความสูงสามเหลี่ยมได้นะครับ
วันนี้นำหุ้นในกลุ่มปิโตรเคม2ตัวมาครับเป็นตัวใหญ่กับตัวเล็กตัวใหญ่กับตัวกลางตัวใหญ่นั้นเป็น PTTGC ครับ Slow Sto ตอนนี้อยู่ที่ระดับ 42 ในขณะที่ตัว IVL ครับเป็น Growth Stock Slow Sto อยู่ระดับ 48 ทั้ง2ตัวหุ้นนั้นมีลักษณะการเติบโตตัว PTTGC เติบโตจากระดับราคา 80 บาทวิ่งไปหาจุดสูงสุดที่ทำไว้คือระดับราคา 100 บาทตอนนี้มายืนอยู่ที่ 95 บาทครับในขณะที่ตัว IVL วิ่งจากระดับราคา 25 บาทวันนี้วิ่งมาถึงเหนื่อยมากครับวิ่งจาก 25 บาทวันนี้มาถึง 55 บาทละ ทำสูงสุดไว้ที่ระดับราคา 60 บาททั้ง2ตัวเป็นการฟื้นตัวของอุตสาหกรรมปิโตรเคมครับถ้าระยะสั้นตัวเป้าหมายของการทำราคาคือ IVL คงจะต้องขึ้นไปทดสอบระดับราคา 60 บาทก่อนจะทำ New High ในขณะที่ตัวปตท.ตัวใหญ่ปตท. GC คงเข้าไป ทำลายกำแพงที่ระดับ 100 บาทเพื่อให้ทะลุ 100 ขึ้นไปเล่นที่ระดับ 105 บาทกับ 110 บาทได้ ทั้งสองตัวเหมาะทั้งคู่เทคนิคดีพอกันทั้งคู่แต่ถ้าพูดถึงถ้าเสถียรภาพความมั่นคงแน่นอนครับปตท. GC เจ๋งกว่าดีกว่าใน IVL แต่ผมชอบหุ้น Growth Stock ผมชอบ IVL เพราะราคายังไม่ถึง 60 บาทสามารถวิ่งไปที่ระดับราคา 100 ง่ายกว่าตัวของ PTTGC ที่จะไป 150 บาทในช่วงเวลาใกล้เคียงกันครับเพราะนั้นผมเลือก IVL
มาดูกลุ่ม Finance กันบ้างนะครับ กลุ่ม Finance เองก็เป็นกลุ่มหนึ่งนะครับที่ตอนช่วงที่ตกกันเนี่ยตกให้จะรุนแรงนะครับ แล้วก็ตกมาค่อนข้างที่จะลงมาลึกเลยนะครับพูดง่ายๆว่ามันตกลงมาจนกระทั่งเกิดภาวะ oversold ของตัว Stochastic นะครับและ RSI ก็ลงมาค่อนข้างจะต่ำนะครับ แต่ก็เป็นการตกมาที่ตรงแนวรับค่าเฉลี่ย 75 วัน พร้อมกับลงมาที่กรอบของ Indication ด้านล่างด้วยนะครับ แล้วก็มีการดีดกลับขึ้นมา แต่ความที่มันลงขั้นรุนแรงนะครับถึงแม้จะมีการดีกลับขึ้นบ้างนะครับมันก็ยังไม่สามารถจะพ้นไอ้พวกค่าเฉลี่ยได้หมดทุกเส้นนะครับยังติดค่าเฉลี่ยที่ยังไม่พ้นนี่คือค่าเฉลี่ย 25 วันเนี่ยที่ยังมีตัวด้านบนอยู่ที่ยังไม่สามารถขึ้นพ้นไปได้นะครับแล้วก็ต้องระวังนิดนึงนะครับกลุ่มนี้เนี่ย MACD มันอยู่เล่นอยู่ใต้ศูนย์ละการเด้งกลับระยะสั้นเนี่ยระวังนิดนึงว่าถ้าขึ้นมาใกล้ 3,700 บวกลบนะครับซึ่งเป็นแนวต้าน 25 วันที่ยังไม่สามารถจะผ่านไปได้ตรงนั้นต้องมาระวังนิดนึงนะครับเพราะว่ามันจะเป็นแนวต้านสำคัญที่ว่าถ้ายังไม่เก่งจริงอาจชนแนวต้านตรงนี้แล้วอาจจะพักตัวแบบทรงๆหรือไซด์เวย์ได้เหมือนกันนะครับก็เป็นกลุ่มที่ถ้าเทียบกับ 3 กลุ่มแรกแล้วเนี่ยกลุ่มนี้อาจจะมีความเสี่ยงนิดนึงนะครับในแง่ที่ว่ามันปรับตัวค่อนข้างจะรุนแรงตอนนี้การเด้งกลับเนี่ยมันมีความเสี่ยงว่าอาจจะเป็น technical rebound ซึ่งเป็น technical rebound อาจจะขึ้นต่อเล็กน้อยแล้วก็ชนแนวต้านไม่ผ่านและอาจจะพักตัวอีกทีครับ
ครับวันนี้นำหุ้น leasing มา 2 ตัวครับก็อย่างที่คุณจอว่าครับ ราคาหุ้นตัวแรกเมืองไทย leasing ตกมาจากราคา 45 บาทครับ มาเหลือราคา 35 บาท นะฮะจาก 45 35 บาทลงมา 10 บาทในขณะที่ตัวสวัสด์ครับตกจากราคา 70 บาทมายืน 60 บาทลงมา 10 บาทเหมือนกันแต่ตัวหุ้นต่างกันนะครับตอนนี้ตัว slow sto ทั้งคู่นั้นยืนกองอยู่ที่ระดับ 20 ถ้าตามทฤษฎีของ slow sto เพื่อนนักลงทุนคงพอทราบอยู่แล้วนะครับ 80 บนขาย 20 บนล่างซื้อห้ามขายตอนนี้นะครับ เพราะนั้นรอครับ ตัวเมืองไทยลิสซิ่งรอปรับขึ้นไปเล่นที่บริเวณตั้งแต่ 40 กว่าบาทขึ้นไป 42 บาทขึ้นไป ระมัดระวังขายนะครับแล้วก็ไฮสูงสุด 45 บาทครับในขณะที่ ตัวของสวัสด์นะครับ ถ้าขึ้นไปที่ระดับ 65 ใกล้ 70 บาทต้องวางขายแล้วเพราะเคยทำไฮสูงสุดไว้ 75 บาท หุ้น 2 ตัวนี้เป็น leasing เหมือนกันอุตสาหกรรมเหมือนกันกราฟเทคนิคเหมือนกันแต่ถ้าความแข็งแรง เพื่อนนักลงทุนจะเห็นความแข็งแรงของตัวหุ้นครับ สวัสด์แข็งแรงมากกว่าตัวเมืองไทยเวลาเมืองไทยเวลาขายนี่ ไม้ใหญ่ขายตูมตูมตูมลงแบบใจหายใจคว่ำ แต่ตัวสวัสด์นั้นเวลาลงค่อยๆผ่อนลงมีเบาสามารถขายออกก่อนแล้วเรามารอข้างล่างได้แต่เมืองไทยนี่โอ้โหไวมากครับเวลาขายไม้ใหญ่ๆขายเนี่ยหลุดมาเร็วมากนะครับมาใช้เวลา3วันหลุดจากระดับราคา45บาทเหลือ35บาทเลยเพราะนั้น ถ้า leasing ผมยืนยัน สวัสดิ์ครับปลอดภัยในแง่ของการลงทุนมากกว่าตัวเมืองไทยครับ
มาดูพวกกลุ่มขนส่งกันบ้างนะครับกลุ่มขนส่งเองนะครับต้องบอกว่ามันซึมซึมเซาๆมาตั้งหลายเดือนแล้วนะครับลักษณะที่เห็นก็คือว่ามันมีการวิ่งซิกแซกลงมาเรื่อยๆนะครับพูดง่ายๆว่ามันอาจจะไม่มันค่อยๆลงมาเรื่อยๆนะครับในช่วงที่เซ็ตลงแรงก็มันก็ลงต่อมานะครับทำจุดต่ำฐานเดิมลงมานิดหน่อยนะครับแต่ก็ตามนะครับหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยหลังที่มันลงมาเยอะแล้วเนี่ยมันอาจจะหลุดค่าตอนหลุดเนี่ยมันหลุดค่าเฉลี่ยทั้ง10 25 75 วันเลยนะครับแต่ว่ามันมาเด้งกลับตรงกรอบ linear regression ด้านล่างพอดีนะครับแล้วก็วันสองวันนี้ก็ทำท่าที่จะ กลับขึ้นมาใหม่มายืนเหนือค่าเฉลี่ย75 วัน และพยายามที่จะเอาชนะไอ้แนวต้านค่าเฉลี่ย10 วัน 25 วันอยู่นะครับ หุ้นกลุ่มนี้ก็ต้องบอกว่ายังต้องระวังนิดนึงนะครับเพราะว่าถึงแม้ว่าตอนนี้มันอยู่ข้างต่ำแล้วในราคาตรงนี้เนี่ยในเชิงของกลุ่มเองเขาจะต่ำนะครับเพราะเล่นอยู่ในกรอบล่างซึ่งโอกาสที่มันอาจจะลงต่อเนี่ยไม่มากนักนะครับ แต่การที่มันจะเด้งแล้วกลายเป็นขาขึ้นไปเลยเนี่ยมันอาจจะใช้เวลานะครับเพราะความที่มันเป็นขาลงต่อเนื่องมานานเนี่ยมันอาจจะไม่ถึงกับรวดเร็วมากนักนะครับถ้าซื้อหุ้นกลุ่มนี้เนี่ยอาจจะเสี่ยงบ้างแต่ยังเสี่ยงน้อยกลุ่มไฟแนนซ์นะครับเพราะว่ามันเป็นกลุ่มที่ค่อนข้างที่จะ มีลักษณะของการที่ว่า เริ่มปรับตัวดีขึ้นบ้างนะครับและอยู่ใกล้ๆใกล้ๆกับกรอบเดิมที่ควรจะเป็นนะครับ
วัน
คือต้องลุ้นนิดหนึ่งต้องลุ้นนิดหนึ่งนะครับ
ครับ วันนี้แนะนำหุ้นตัว AOT ครับต้องเรียนเพื่อนนักทุนหน่อยราคา AOT ตอนนี้เนี่ยที่ระดับราคา69 บาท70 บาท68 บาทเนี่ย มันเป็นราคาตั้งแต่เดือนมกราจนถึงปัจจุบัน3 เดือนแล้วนะครับราคาไม่ไปไหน ราคายืนอยู่ตรงเนี้ยนะครับส่วนอีกตัวหนึ่งเอามาประกอบคู่กันเป็นหุ้นกราฟเป็นหุ้นพลังงานราคาหุ้นพลังงานกราฟเนี่ยเราทำราคาสูงสุดไว้ที่85 บาท ตอนนี้มายืนอยู่ที่ระดับราคา70 บาทเพราะเจอ cash balance เข้านะครับราคาวิ่งไม่ได้ออกจาก cash balance นั่นอีกเรื่องหนึ่งแต่ตอนนี้ราคาหุ้นเป็นลักษณะทรงๆตัวใกล้ๆเคียงกัน68 บาทกับ70 บาท2ตัวนี้ต่างกันอย่างไร ต่างกันที่ AOT เป็น Monopoly Long Term Investment กราฟเป็นพลังงานทดแทนที่เป็นรายใหญ่นะครับจากเข้ากับการไฟฟ้าฝ่ายผลิตและใหญ่โตมโหฬารมาก แต่2ตัวนี้อีกตัวหนึ่งซื้อขายด้วยเงินสดอีกตัวหนึ่งซื้อด้วย cash balance เพราะฉะนั้นการซื้อกราฟจะซื้อลำบากเพราะฉะนั้นการวิ่งของกราฟจะวิ่งได้ลำบากกว่าตัว AOT แต่ซื้อ AOT ไปยังไงตอนนี้ก็ยังไม่ไปนะครับเพราะหมดเทศกาลท่องเที่ยวแล้ว มีนาเมษาอาจจะยังคงมีอยู่แต่พอเข้าถึงหน้าฝนแล้ว3 เดือน ตัว AOT อาจจะเป็นลักษณะทรงๆตัวเพราะนั้นถ้าอยากซื้อ AOT จุดรับที่สำคัญ65 บาทครับจุดต้านสำคัญนะช่วงนี้อยู่ที่ระดับราคา70 บาทถ้ารู้70 บาทไปได้ AOT เคยทำสูงสุดไว้ที่ระดับราคา78 บาทนะครับนั่นคือ AOT ในแง่กลุ่มอุตสาหกรรม5กลุ่มอุตสาหกรรมนี้มีผลการงานตามที่จะแจกให้อยู่แล้วนะครับเพราะนั้นถ้าใครต้องการ taos@yahoo.com ครับช่วงนี้เราใช้เวลาคลิปนี้เราใช้เวลาเยอะมากเพราะเราเอาหุ้น5กลุ่มอุตสาหกรรมกับตัวหุ้นประมาณ10ตัวหุ้นมาแลกเปลี่ยนเพื่อให้นักลงทุนลงทุนครับวันนี้คงต้องลาเพื่อนนักลงทุนไปผมสุเชษฐ์สุขแท้ครับ
ผมช.โชติวงศ์ เพ็ชญไพศิษฐ์ครับ
ลาเพื่อนนักลงทุนไประมัดระวัง ในการลงทุนนะครับตลาดยังแกว่งอยู่ครับวันนี้ลาแล้วครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
คลื่นข่าว 100.5 MCOT News Network. คลื่นข่าว 100.5 100.5 MCOT News Network.